ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการรอบรั้ว HU จะนำคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศโครงการ Open House หาดใหญ่ University 2023 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 และ 21 กรกฎาคม เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ได้แสดงความสามารถทักษะด้านวิชาการ และทักษะด้านปฏิบัติการ รวมถึงการฟังบรรยายความรู้ต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้น ซึ่งในวันที่ 20 กรกฎาคม เป็นพิธีเปิดโครงการโดยดร.สิริลักษณ์ ทองพูน ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และรองศาสตราจารย์ดร.นิรันดร์ จุลทรัพย์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ กล่าวเปิดโครงการและต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ จากนั้นเป็นการรับฟังการบรรยายโครงการ English for Future โดยคุณปกิต หงส์สิริวิไล ติวเตอร์ภาษาอังกฤษ จัดโดยวิทยาลัยนานาชาติดิษยศริน ณ อาคารศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษา ส่วนคณะต่างๆ ได้จัดกิจกรรม อาทิ กิจกรรมศาลจำลองโดยคณะนิติศาสตร์ การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้อเจนพันธุ์ใหม่กับรัฐบาลในฝัน จัดโดยคณะรัฐศาสตร์ โครงการติวนี้เพื่อน้องภาษาไทย จัดโดยคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ต่อด้วยคณะนิเทศศาสตร์กับโครงการนิเทศศาสตร์ปักษ์ใต้บ้านเรา ปลุกไฟความฝันให้เป็นมืออาชีพ โดยมีทอล์กโชว์หัวข้อ การสื่อสารแบบมี skill ที่จัดขึ้นณห้อง U Studio ส่วนบรรยากาศในวันที่ 22 กรกฎาคม เริ่มต้นด้วยการบรรยาย The Startup Mindset คิดใหญ่เริ่มไว โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมให้ความรู้จัดโดยคณะบริหารธุรกิจ ด้านคณะต่างๆ ได้จัดกิจกรรมอาทิ คณะรัฐศาสตร์ จัดบรรยายในหัวข้อ สนุกกับโซเชียล ไม่ให้เฉี่ยวคุก ตอนวัยรุ่นวัยมันกฎหมายกับการใช้สื่อโซเชียล คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดโครงการ SciTech Camp คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ จัดแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์หัวข้อ การศึกษาสร้างคนรวมพลังสร้างชาติ คณะบริหารธุรกิจ จัดแข่งขันการประกวดคลิป Bit Idea Contest และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของกิจกรรม Open House Hatyai University 2023 สำหรับครั้งต่อไปทางรายการรอบรั้ว HU จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นศักดิ์หลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลอค่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แกร่งเกรียงไกร